สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดพาชมบอนสีค่ะ กอใหญ่กอสวยกองามมากๆเลยค่ะ เต็มโอ่งเลยนะคะ นี่คือบอนสี Black Magic ค่ะ ถ้าบอนชนิดนี้ชอบแสงแดดนะคะ ถ้าใบของเขาโดนแดดอยู่เป็นประจำแล้วเขาจะออกสีดำเลยค่ะ แบล็คคือดำค่ะ ก้านเขาจะแดงอมม่วงค่ะ ฝนตกบ่อยแดดไม่ค่อยมีบอนเลยใบไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะคะ ปกติจะดำเลยค่ะ ลวดลายสวยนะคะ บอนชนิดนี้หูกระต่าย ไม่ถึงสะดือใบค่ะ ก้านของเขาแข็งแรงมากๆ กลมยาว บอกถึงความสมบูรณ์ของบอนเลยค่ะ เช้าๆบอนจะมีน้ำค้าง หรือคายน้ำออกจากใบนะคะ ตอนนี้เราถ่ายเขาบ่ายแล้วค่ะ ดูเวลายามบ่ายบ้างนะคะ บอนตากแดดแล้วเป็นยังไงคะ ยังสมบูรณ์ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่แวะมาชมมาอยู่เป็นเพื่อน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝากชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ สวัสดีค่ะ